ามารถที่จะมีความกล้าในการที่จะซื้อมาขายไป
ค่ะ
ทำธุรกิจใช่ไหมฮะเศรษฐกิจมันก็จะได้ฟื้นกลับมาเร็วกว่าเดิมนะฮะ
ค่ะ
เอาส่งท้ายกันหน่อยนะฮะน้องพีฮะจะให้พี่อ่านนะฮะปาปาโดน้องพีอ่านดีกว่ามั้ง
ค่ะ ค่ะอ่ะ คุณผู้ชมค่ะมีสิ่งดีๆมาฝากกันนะคะ ใครที่อยู่ในสภาวะจะลุกก็โอย จะนั่งก็โอยเนี่ยนะคะ อันนี้ถือเป็นสัญญาณของความเสื่อมตามวัยค่ะ วันนี้เราเลยมีเคล็ดลับดีๆจากอามาโดมาฝากกันค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะที่ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยพลาดจริงๆ เพราะว่าเขามาพร้อมกับโปรโมชั่นที่ดีมากกับแบรนด์ดังอามาโดทุกคนเนี่ยพูดถึงนะฮะแล้วก็ต้องพูดถึงชายคนนี้แน่นอนกับคุณเชนธนาไตรฉัตรนะครับสวัสดีครับคุณเชนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ
อามาโดตอนนี้พูดกันถล่มทลายขายดีมาก
จริงๆต้องบอกว่า Amado นะครับถือว่าเป็นบริษัทวัยรุ่นยุคใหม่แล้วกันคือจริงๆเนี่ยบริหารด้วย
ๆครับ
Gen Y อายุเฉลี่ยทั้งองค์กร
อืม
สองร้อยห้าสิบ ชีวิตเนี่ยนะครับ
ครับ
อายุจะประมาณ สามสิบสามสามสิบสามถึงสามสิ้บห้า
โอ
นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ Amado นะครับขับเคลื่อนด้วยคอนเซ็ปต์ก็คือ go to zero นะครับ go to zero เนี่ยแปลว่าจริงๆเนี่ยหลายคนคงจะเคยเห็นแล้วว่าเอ้ย
ครับ อืม
พอเราทำธุรกิจเนี่ยนะครับหลังๆเนี่ยลูกค้าคือผู้ชนะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งของผ่านพัสดุเนี่ยนะครับค่าส่งก็ถูกลงอันนี้เรียกว่า
อ่า ครับ ครับ
go to zero นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเราเข้ามาเปลี่ยนนวัตกรรมหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยนะฮะที่หลายคนเรียกว่าคอลลาเจนกระป๋องสีทองนะครับเรียกได้ว่าเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับราคาตลาดเนี่ยลดลงเลยกระป๋องละพันเก้า
อืม
สองพันเนี่ยเหลือประมาณ
อ่า
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทอันนี้คือความตั้งใจแรกแต่นี่ครับวันนี้มีอีกหนึ่งเคล็ดลับนั่นก็คือเรื่องของ
ครับ
flash sale ครับ flash sale เนี่ยคือการขายสินค้าราคาต้นทุน
อืม ครับ
นะฮะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถซื้อราคาโรงงานได้เลยนะครับอันนี้คือลูกค้าเป็นผู้ชนะแน่นอน
อ่า
ถามว่าทำไปเพื่ออะไรทำไปเพื่อให้เราเนี่ยนะครับมีเบอร์โทรศัพท์กันรู้จักกัน แล้วลองเอาไปชงที่บ้านครับเมื่อชงแล้วชอบค่อยมาอุดหนุนในราคาปกตินั่นเองนะครับนี่คือคอลลาเจน
อ่า ครับอืม
number one brand Thailand แบรนด์ยอดนิยมนะครับในหมวดคอลลาเจนชนิดผงหรือชงดื่ม ซึ่งเป็นแบรนด์ยอดนิยมของคนไทยนะครับในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะชงให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งด้วยนะครับอันนี้
ครับ
Marketeer ก็ให้รางวัลเรามานะครับแล้วก็มีหนึ่ง role model ที่วันนี้ผมชอบคนนี้มากเลย
อ่า
นั่นก็คือป้าแตนะครับป้าแตเนี่ยเป็นคุณแม่วัยเกษียณอายุ
ครับ
หกสิบเจ็ด ปีนะครับพอเกษียณแล้วครับก็รู้สึกว่าแหมอยู่บ้านเฉยๆนะปลูกต้นไม้ก็แล้ว
อ่า
ทำอะไรก็แล้วนะครับกอดลูกกอดหลานวันหยุดก็แล้วครับแต่อยากใส่ใจตัวเองด้วยฮะเห็นคุณพ่อผมชงดื่มทุกวันปีที่แล้ว
ครับ
เลยซื้อมาชงบ้างครับ ทุกวันนี้ครับเป็น
ครับ
role model ที่เหมือนถอดแบบจากคุณพ่อผมมาล้วนๆครับ
โอ้โห
ไม่ได้เกษียณอยู่บ้านเฉยๆแต่ไปว่ายน้ำครับผม
อุ้ยเหรอ
ถูกต้องฮะ
อ่า
ไปว่ายน้ำในวัย
โอ้โห
หกสิบเจ็ด ปีนะครับแหมบำรุงนะครับก็หายใจลึกขึ้นด้วยนะฮะแล้วก็นี่ครับขี่จักรยานแล้วไม่ใช่จักรยานตะกร้าแบบแม่ค้านะฮะเป็นจักรยานเสือหมอบเลยนะครับ
ครับ ฮะ โอ้โหสุดยอดเลยฮะ
อันนี้นี่เรียกได้ว่าโอ้โหแบบต้องเอนหลังด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่ง
ครับ
role model แล้วท้ายที่สุดครับไปเป็นนางเอก เอ็ม วี ครับที่ไว
นางเอก เอ็มวี ด้วย
ถูกต้องไวรัลในอินเทอร์เน็ตนะที่มีกลุ่ม
อ่า
girl group ผู้หญิงสูงอายุเต้นพร้อมกันคนดูเป็น สิบล้านวิว
อ๋อ จำได้ฮะ
คนนี้ยืนเป็น center ครับป้าแต่ครับผม
ครับ
ถ้าพร้อมแล้ววันนี้หยิบมือถือให้มั่นครับ จะเปิด flash sale ครับ ราคาโรงงานหลายคนถามมาตลอดว่าอามาโดต้นทุนเท่าไหร่ ต้นทุนนี่นะครับ จากขายปลีก พันห้าร้อยเก้าสิบจัดโปรโมชั่น
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ Double Date สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด ขาย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้ปล่อยราคาต้นทุนไม่จำกัดสายแต่โทรให้ทันใน
ครับ
สอง นาทีครับ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
โอ้ราคาถูกมาก
ฟังไม่ผิดครับ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทได้ไปเลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น มิลลิกรัมกิน หนึ่ง เดือนนะครับ หยิบมือถือแล้วโทรมาเลยครับที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า อย่าชะล่าใจนะครับ ต้องบอกว่าเราเคยจัดโปรโมชั่นนี้จริงนะครับประมาณปีละหนึ่งครั้งต่อหนึ่งช่องต่อหนึ่งรายการนะครับ
อา ครับ
แล้วก็จะไม่เห็นอีกเลยนะฮะวันนี้ถือว่าโชคดีมากที่เปิดมาเจอช่วงโปรโมชั่นนาทีทองแบบนี้เลยนะครับ
อืม
นี่คือ flash sale คอลลาเจนกระป๋องสีทอง ราคาต้นทุนครับ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท แล้วไม่คิดค่าส่งด้วย แต่โทรให้ทันนะครับ
โอ้
แล้วก็บอกว่าตอนนี้สายไม่ว่างแน่นอนครับ
ครับ
ยิงไม้สายไม่ว่างก่อนไม่ต้องโทรซ้ำนะครับ เดี๋ยวพนักงานจะโทรกลับนะครับ โทรมาที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า แล้วก็มีข้อมูลว่าคนไทยเกินครึ่งประเทศนะครับ ยังไม่เคยซื้อของผ่านทีวีครับ สร้างประสบการณ์ให้ชีวิตใหม่ๆ
อาครับ
วันนี้ครับ ลองคอลลาเจนที่เป็น number one brand Thailand ชีวิตเราเนี่ยนะครับ เจ็ด วันเนี่ยอาจจะไม่สะดวกทานปลาทุกวันกินเสริมแบบนี้ง่ายๆครับ
อืม ครับ
เป็นเหมือนว่า superfood นะฮะ เดี๋ยวนี้ง่ายมากแค่ตักชงดื่มแบบนี้ ก็จะได้โปรตีนต่อแก้วเนี่ยนะครับ เป็นโปรตีนสูงด้วย
โอ้ใสแจ๋วเลย
ไม่มีน้ำตาลด้วยนะครับ
อืม
แล้วชงแล้วใสแบบนี้เลยนะครับ ย้ำโปรโมชั่นรอบที่สองนะฮะวันนี้
ครับ
ถ้าโทรทันนะครับกระป๋องละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น มิลลิกรัมนะครับ บวกวิตามินซีทานได้ หนึ่ง เดือนนี่นะครับ ลดเหลือ สี่ร้อย อย่าเรียกว่าลดเลยฮะ ราคาต้นทุนดีกว่าครับสี่ร้อยสี่สิบเก้า
โอ้ย
บาทครับวันนี้เปิดไพ่ให้ดูเลยว่านี่คือราคาต้นทุนรีบโทรมาที่
ครับ
ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับแล้วก็หลายคนอาจจะยังไม่สะดวกชำระช่วงนี้
ครับ อา
จองสิทธิ์ไว้ก่อนได้ วันนี้ถือว่าปลดล็อกทุกอย่างไม่จำกัดไม่จำกัดสายนะครับ แต่ว่าเหลือเวลาอีก สี่สิบห้า วินาทีนะครับ
ครับ
ยิงมาให้สายไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้ว จะให้ไปส่งหน้าบ้านเนี่ยสิ้นเดือนก็ได้ต้นเดือนหน้าก็ได้นะครับกระป๋องละ
อา ครับ
สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท วันนี้นะครับเชื่อว่าหลายคนคงคลายความสงสัยนะครับว่าอามาโดเนี่ยเคยจัดโปรสูงสุดคือซื้อ สอง แถม สอง เป็น
ครับ
สี่ กระป๋องเนี่ยขายอยู่
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่แล้วครับ สี่ กระป๋องต้นทุนแล้วก็ประมาณนี้แหละครับ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับ เหลือกำไรเซ็ตละ สองร้อย เอาไว้เลี้ยงดูพนักงาน เอาไว้พัฒนา อาร์ แอนด์ ดี ครับ แต่วันนี้ราคาต้นทุนกำลังจะย้ำโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายครับ
อืม ครับ
สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท รวมกระป๋องรวมฝา รวมช้อน รวมถุงฟอยล์ข้างใน รวมภาษีแล้วครับสี่ร้อยสี่สิบเก้า
ครับ
บาท โทรมาเลยครับ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า วันนี้ใจดีครับขยายให้จากรายการจบนี้อีก
ครับ
สิบนาทีด้วยถ่ายรูปไว้ก่อนครับผมถ้าโทรมาทันรับสิทธิ์ไปเลยครับผม
อา เอาล่ะรีบโทรเข้ามาครับ วันนี้นี่ขายแบบ flash sale จริงๆขอบคุณคุณเชมากนะครับขอบคุณครับ
ถูกต้องครับ ขอบคุณครับ